สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวสอนวิธีการลบ Facebook Account นะคะ ก็ไปคลิกที่รูปตัวเองที่มุมขวาบน แล้วก็เอ่อคลิกที่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกการตั้งค่า เสร็จแล้วคลิกที่ข้อมูลบน Facebook ของคุณ แล้วก็ดูบรรทัดล่างสุดนะคะ ปิดการใช้งานและการลบ ไม่ได้แค่ปิดการใช้งานชั่วคราวจะลบไปเลย แต่บางคนอาจจะอยากปิดชั่วคราวก็ได้นะ พวกบังคับตัวเองไม่ได้แล้วเรียนไม่จบสักทีอะไรเงี้ย ก็จะปิดชั่วคราว แล้วพอเราปิดว่าเขียนว่าลบบัญชีปุ๊บก็บอกว่าดำเนินการต่อ แล้วก็จะคลิกลบบัญชี บางคนอยากได้ข้อมูลอะไรก็กดไป แต่อันนี้เราไม่อยากได้ ก็กดลบบัญชี แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อนะคะ คุณกำลังจะลบบัญชีนะคะ หลังจากนั้นคุณมีเวลา สามสิบ วันเพื่อเปลี่ยนใจนะคะ ไม่เป็นไรกดลบบัญชีไปเลย